สวัสดีครับทุกคน Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาวุธปล่อยนำวิถีทางอากาศสู่พื้นชื่อดังอย่าง AGM-65G Maverick ซึ่งกองทัพอากาศไทยเองก็ได้มีการใช้งานมานานแล้ว และถือเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธภัณฑ์ที่มีบทบาทสำคัญมากในการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศของไทย เราจะมาพูดถึงรายละเอียดด้านสมรรถนะ ความสามารถในการใช้งานจริงรวมไปถึงราคาของมันว่ามีความคุ้มค่ามากแค่ไหน AGM-65 Maverick เป็นตระกูลขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินและทางทะเล มีชื่อเสียงในเรื่องความแม่นยำสูงและความน่าเชื่อถือ รุ่น G ที่ประเทศไทยเลือกใช้นั้นมีการพัฒนาให้สามารถทำลายทั้งเป้าหมายที่มีเกราะหนาอย่างรถถัง หรือแม้กระทั่งเรือรบขนาดเล็กและกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นคือการใช้ระบบนำวิถีอินฟราเรดและกล้องทีวี ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน มิสไซล์รุ่นนี้มีน้ำหนักประมาณ สามร้อย กิโลกรัม ความยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร ระยะยิงสูงสุดราว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศไทยอย่าง F สิบหก Fighting Falcon และ F ห้า E Tiger ไอ ไอ สามารถปล่อยขีปนาวุธออกไปโจมตีได้จากระยะปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องบินเข้าไปใกล้พื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูมากเกินไป สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความอยู่รอดของนักบินและเครื่องบินได้มาก สำหรับประเทศไทยซึ่งมีภูมิประเทศที่ซับซ้อนทั้งภูเขาป่าไม้และชายฝั่งทะเลยาวการมีอาวุธแบบนี้ทำให้กองทัพอากาศสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายทางบก เช่นยานเกราะหรือฐานปฏิบัติการของศัตรู หรือการป้องกันทางทะเลด้วยการโจมตีเรือรบขนาดเล็กที่อาจรุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำไทย ขีปนาวุธนี้สามารถตอบโจทย์ได้หมด จุดที่น่าสนใจคือ AGM-65 Maverick ผ่านการใช้งานจริงมาแล้วทั่วโลกมากกว่าหลายพันลูก และมีการยืนยันแล้วว่าเป็นอาวุธที่มีความแม่นยำสูงมาก ไม่ว่าจะใช้ในสงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามในตะวันออกกลางหรือการฝึกซ้อมในหลายประเทศก็ล้วนแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือของมัน ซึ่งประเทศไทยเองก็ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ เพราะการเลือกใช้อาวุธที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วทำให้ลดความเสี่ยงในการลงทุน ด้านราคานั้นขีปนาวุธ AGM-65 มีต้นทุนค่อนข้างสูงโดยทั่วไปตกอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อลูกหรือคิดเป็นเงินไทยหลายล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่ไม่สามารถใช้ยิงออกไปแบบสิ้นเปลืองได้ แต่ในทางยุทธศาสตร์แล้วความคุ้มค่าของมันอยู่ที่การสามารถทำลายเป้าหมายสำคัญได้ภายในครั้งเดียวโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรมากนัก ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้ระเบิดทั่วไปที่อาจต้องใช้หลายลูกและเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายรอบข้างการใช้ Maverick ถือว่าคุ้มค่ากว่าในหลายกรณี กองทัพอากาศไทยไม่ได้มีการซื้อ Maverick จำนวนมากเหมือนประเทศใหญ่ๆแต่เลือกใช้อย่างเหมาะสมโดยใช้ในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำและผลลัพธ์ที่แน่นอน การใช้งานแบบนี้ช่วยประหยัดงบประมาณ และยังทำให้สามารถนำทรัพยากรไปพัฒนาส่วนอื่นของกองทัพได้ด้วย ประสบการณ์จากการฝึกซ้อมจริงของกองทัพอากาศไทยก็แสดงให้เห็นว่า Maverick มีอัตราการยิงถูกเป้าสูงมากไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่บนพื้นหรือการซ้อมยิงเป้าในทะเล ล้วนประสบความสำเร็จและเป็นการยืนยันว่ามิสไซล์รุ่นนี้ยังคงมีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม คำถามสำคัญคืออนาคตของ Maverick ในกองทัพอากาศไทยจะเป็นอย่างไร ปฏิเสธไม่ได้ว่าขีปนาวุธรุ่นนี้เริ่มมีอายุการใช้งานมายาวนาน และประเทศมหาอำนาจบางแห่งเริ่มพัฒนาไปสู่ขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลกว่าและความสามารถที่มากกว่า แต่สำหรับไทยแล้ว Maverick ยังคงตอบโจทย์ในด้านความคุ้มค่าและความเหมาะสมต่อการใช้งานจริง อีกทั้งการบำรุงรักษาและการฝึกฝนนักบินก็ยังสามารถทำได้ง่ายยกว่าการเปลี่ยนไปใช้ระบบใหม่ทั้งหมด สรุปแล้ว AGM-65G Maverick ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่สร้างสมดุลได้อย่างลงตัวสำหรับกองทัพอากาศไทย ทั้งในด้านประสิทธิภาพในการโจมตี ความน่าเชื่อถือจากประวัติการใช้งานจริง ความยืดหยุ่นในการใช้กับหลายเป้าหมาย และราคาที่แม้จะสูงแต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ Maverick จึงไม่ใช่อาวุธที่ฟุ่มเฟือยแต่เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมความมั่นใจให้กับกองทัพไทยในทุกสถานการณ์ แล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าอนาคตกองทัพอากาศไทยควรจะยังใช้ Maverick ต่อไปหรือควรลงทุนไปที่ขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นลองคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Auto Ride Review เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีการทหารในอนาคต ขอบคุณมากครับ